สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้ว เช่นเคยค่ะ แดงแรงฤทธิ์อีกแล้วนะคะสำหรับใครสายมูนะคะ ลูกค้าวันนี้ค่ะจัดมาให้แล้วนะคะ สีแดงสุดสวยคันนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ MITSUBISHI ATTRAGE นะคะ เครื่องยนต์ 1.2 ตัว GLX ค่ะ รถเป็นปี 2021 เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นจ้าสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่อยากได้รถปีใหม่เลขไมล์น้อยนะคะ วันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับคันสวยคันนี้นะคะ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าสีดำดุๆเลยนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยนะว่าเป็นโฉมที่ค่อนข้างสวยเลยนะคะ ลูกค้าสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะจ๊ะด้านข้างค่ะลูกค้า สีแดงตัดด้วยสีดำค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆเลยนะคะล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าได้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะลูกค้าในส่วนของเห็นไหมกระจกของเขาก็สีดำเหมือนกันนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ในส่วนของด้านข้างนะจ๊ะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันนะคะ สีสวยมากๆแล้วที่สำคัญคันนี้เครื่องยนต์ 1.2 ด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับใครนะที่แบบว่าเฮ้ยอยากได้รถที่สีแบบจี๊ดๆโดนใจประหยัดน้ำมันคันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วนะคะ ชุดแต่งของเขานะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเขียนด้วย a c t r a นะคะ ลูกค้า เป็นมิตซูที่ถือว่าขายดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็นานๆทีนะลูกค้าจะเป็นสีแดงนะคะ ไฟหลังเห็นไหม ค่อนข้างสวยตัดด้วยสีดำนะคะ ในส่วนของกรอบเขานะคะชุดแต่งเห็นไหมคะลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของท่อนะคะ ลูกค้าจะเป็นชุดแต่งท่อคู่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าคันนี้บรรทุกของได้เยอะหรือเปล่า ลูกค้าให้ดูเลยนะคะ ด้านหลังสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้ถึง 2 ใบเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะมีพรมกำมะหยี่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนเครื่องมือของเขานะคะ ลูกค้าตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่มาให้นะคะ ส่วนมากลูกค้ารถปีใหม่ๆจะไม่มียางอะไหล่มาให้นะคะ แต่ว่าจะมีเครื่องมือมาให้แทนนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ วันนี้จะบอกเลยว่าต้องรีบแล้วนะคะ ในส่วนของออปชันด้านในนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ว่าตัว GLX เนี่ยมีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
นี่ลูกค้าก่อนจะไปดูอะไรมาดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 1,420 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยที่ตัวนี้ให้มานะคะ ระบบการลื่นไถลนะคะจำบอกเลยว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยคือมีมาให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือว่าจะเป็นตัวท็อปนะคะ ลูกค้าในส่วนของหน้าจอค่ะ หน้าจอ touch screen มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีลูกเล่นให้เล่นมากมายเลยนะคะบลูทูธนะคะ AM FM คันนี้นะคะรองรับมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถมาเลื่อนเล่นดูได้เลยนะคะแอร์คันนี้จะเป็นแอร์แบบ manual นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดนะคะ ใครที่เพิ่งจะเริ่มหัดขับรถนะคะ จะได้แบบไม่เข้าเกียร์ผิดนะคะ นี่เห็นไหม จะมาซ่อนมีลูกเล่นอะไรซ่อนเยอะมากๆนี่ ระบบตัวนี้นะคะ เวลาที่ลูกค้าจอติดไฟแดงอยู่เนี่ย ตัวนี้เครื่องยนต์จะดับเองอัตโนมัติ แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากให้ดับก็สามารถกดได้เลยนะคะ ลูกค้า ด้านในก็ถือว่ากว้างขวางนะคะ ลูกค้าเบาะค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ เดินด้ายด้วยสีแดง ตัดด้วยสีแดงนะคะ ลูกค้า แดงแรงฤทธิ์จริงๆนะจ๊ะ ในส่วนของด้านหลังค่ะแอคทาที่เขาให้มานะคะ จะมีพนักพิงแขนนะคะ ลูกค้า แล้วก็ที่วางแก้วมาให้กันถึง2จุดเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ เดินด้ายด้วยสีแดงเหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไปเนี่ยลูกค้าคุ้มแล้วคุ้มแล้วนะจ๊ะ ยังไม่หมดคุณพี่ แต่น้องจ้ำพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ว่าเฮ้ยมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาหรือเปล่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ รับประกันได้เลยนะคะ ลูกค้านี่ห้องเครื่องสวยมากด้วยความที่น้องเป็นปี 2021 นะคะ ลูกค้าห้องเครื่องเนี่ยเดิมๆเลยลูกค้าไม่ต้องตกใจเฮ้ย ฝากระโปรงทำสีมาหรือเปล่า ให้ดูที่น็อตค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะ เป็นน็อตเดิมไม่มีขยับเลย สามารถดูได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ตากล้องแผ่นช้าๆเลย รอยสีเม็ดอาร์คันนี้สามารถเทียบกับป้ายแดงได้เลยนะคะ ลูกค้าด้วยสภาพของเขาแล้วก็เป็นรถปีใหม่ด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับเจ้าแอคทาตัวนี้รับประกันได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าได้รถสวยไปใช้งานแน่นอนนะคะ ในส่วนของราคาคันนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับ MITSUBISHI ATTRAGE คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1.2 ตัว GLX นะคะ รถเป็นปี 2021 นะคะ ราคา 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นผ่อนสบายๆนะคะ เพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะลูกค้าแล้วได้รถสีแดงแรงฤทธิ์ตัวนี้ไปใช้เลยนะคะ ลูกค้าจะบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ คุ้มไปกว่านั้นลูกค้า โปรโมชั่นบอยรถบ้านเนี่ยเขามีมาให้ทุกเดือนจริงๆนะคะสำหรับมกราเดือนนี้นะคะ ลูกค้าฟรีจัดโอน 10,000 บาท ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของ W Smart 24 ชั่วโมงนะคะ มีรถสไลด์ให้ 50 กิโลแรกนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะรถเสียที่ไหน 77 จังหวัดมีstandby รอแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มูลค่ารวมแล้วกว่า 5,000 บาทนะคะ เลือกได้เลยนะคะ มีมาให้เลือกคือเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับโปรโมชั่นมกรานี้นะคะ ต้องรีบแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะจำต้องขอฝากเจ้าสีแดงแรงฤทธิ์ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครชอบต้องรีบนะคะ เพราะว่า Attrage เนี่ยน่าจะเหลือสีแดงแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องจำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ